เอาเลยติม
เอาเร็วเร็วเร็วจะนานแล้วติมมาเร็ว
เร็วเร็วเอาเร็วเร็วมาเลยเก็บมาเลยไม่หมดเลย
โอ้ ยนานแล้ว
ไปเรียกในซอยมาด้วยเอาเร็ว มามามาทั้งทั้งคลองเตยอ่ะเฮ้ยโอ้โหเข้ามาเร็วดิมาสั่งได้อยู่ช้าดิ เวลาพี่มีน้อย เดินสายเล่นคอนเสิร์ตดิ ใครสั่งใครก่อน นี่ครับนี่อะไร
เอาขนมปัง
ปังขนมปังขนมปังขนมปังหมูหยองนะ
หมูหยองมีไหมหมูหยองอ่ะ
หยอง หมูหยอง
เผาด้วย
เผาด้วยที่เผาด้วย
ตามที่เผาจัง
เอาต่อต่อต่อแถวต่อแถว เอาไปคิดนิดแล้วเดี๋ยวชี้จุดเดี๋ยวไปเอาเอาถั่วเอาถั่วไหมถั่วดำไหมถั่วดำอ่ะ
ไม่ได้กลัวพี่
ตัวหมดเอง
แล้วก็ใส่อะไรเนี่ย ข้าวเหนียวอ่ะพี่ไม่ใส่ข้าวเหนียวไว้
เป็นไงเป็นไงโอเคป่ะสนุกไหม สนุกนะเออ เออไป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  จะเสร็จแล้วจะเสร็จแล้ว
เทียมขาด้วย
นี่ก็มาอยู่พี่ทั้งอาทิตย์เลยนะ นู่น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  นี่ดีกว่านี่ดีกว่าน้องนี่ดีกว่าเนี่ยนี่คนนะดูดิอยู่ในหมวดน่ารักคิตตี้เลย โหทั้งนั้นไอ้เนี่ยแต่ละคนนี่แม่งโหดโหดทั้งนั้นอ่ะเด็กร้อยพันล้านอ่ะ ไอเต็มโอเคจัดไปค่อยว่ากัน เดี๋ยวดูดูชี้จุดเรียบร้อยก่อน